สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 136 ฝนฟ้าซัดกระหน่ำก่อนจะมีพายุ คนชุดดำเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ จางเส้าชูถามขึ้น จางลั่วเฉินมองไปยังภูเขาชายชุดดำทั้ง20คนนั้นถูกฆ่าหมดแล้วในอากาศมีกลิ่นคาวเลือดลอยอยู่เต็มไปหมด ไม่ได้ไว้ชีวิตไว้บ้างเหรอจางลั่วเฉินขมวดคิ้ว จางเส้าชูถอนหายใจแล้วกล่าวมาว่า เดิมทีก็เหลือไว้หนึ่งคนแต่ว่าเขากลับมากินยาพิษตาย อาศัยกำลังของจางเส้าชูคนเดียวแน่นอนว่าไม่สามารถฆ่าชายชุดดำได้ถึง20คนหรอก ในนั้นมีชายชุดดำ13คนที่ถูกเซียวเฮยฆ่าตาย มองไปยังศพที่นอนอยู่เต็มพื้นจางเส้าชูก็ไม่ได้ที่จะตัวสั่นขึ้นมาตอนที่เขามองไปยังเซียวเฮยก็รู้สึกเกร็งๆขึ้นมาหลายส่วน แมวตัวนั้นแข็งแกร่งเกินไปแล้วความสามารถไม่ได้ต่ำไปกว่าน้องก้าวเลย ไปค้นตัวดูก่อนดูว่าบนตัวพวกเขาจะมีเบาะแสอะไรไหม จางลั่วเฉินกล่าวจางเส้าชูรีบไปค้นศพทั้ง20ร่างอยากจะหาเบาะแสจากร่างกายของพวกเขา จางลั่วเฉินหยิบมีดสีม่วงที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นมาแล้วส่งลมปราณเข้าไปเพื่อตรวจสอบแล้วกล่าวว่าอาวุธวิเศษระดับ5มีอักษรทั้งหมด22ตัวอักษร ราคา100,000เหรียญเงิน ไม่เลวเลย เขาเก็บมีดสีม่วงเล่มนั้นไปในแหวนมิติ น้องเก้าบนร่างของคนพวกนี้นอกจากมีดแล้วก็มีแค่พวกยารักษาอย่างอื่นไม่มีอะไรที่สามารถแสดงฐานะของพวกเขาได้เลยจางเส้าชูค้นยารักษาแผ่นับ10ขวดออกมาได้และยังมีอาวุธวิเศษอีก1กอง อาวุธและยาพวกนี้น่าจะสามารถขายได้100,000เหรียญเงินจางลั่วเฉินเก็บยาและอาวุธพวกนั้นลงไปในแหวนมิติ ครั้งนี้จางเส้าชูเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าบรรดายาและอาวุธเหล่านั้นถูกเก็บเข้าไปในแหวน เขาคิดว่าเขาตาลายจึงคลึงตาและมองอีกครั้งแต่ว่าบรรดาอาวุธและยาเหล่านั้นก็หายไปหมดแล้ว ของมิติเหรอจางลั่วเฉินกล่าวมาอย่างประหลาดใจ พี่สี่รอให้ท่านฝึกฝนไปถึงขั้นปฐพีได้ก่อนแล้วข้าจะให้ของมิติกับท่าน1ชิ้น จางลั่วเฉินกล่าวมาอย่างเคร่งเครียดแต่ว่าตอนนี้ท่านต้องช่วยข้าเก็บเป็นความลับไว้ก่อน จางเส้าชูรู้ราคาของของมิติจึงรีบตบไปที่หน้าแล้วกล่าวมาว่า น้องเก้าเจ้าวางใจได้ถึงจะตีข้าให้ตายข้าจะไม่มีทางพูดไปอีกเด็ดขาด จากนั้นใบหน้าของเขาก็แสดงรอยยิ้มออกมาพลางกล่าวว่า น้องเก้าหากข้าเลื่อนขั้นไปขั้นปฐพีเจ้าจะให้ของมิติข้า1ชิ้นจริงๆเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่าตอนที่ท่านเลื่อนไปขั้นปฐพีก็จะถือว่าเข้าสู่เส้นทางของยอดยุทธแล้วและมีกำลังในการปกป้องตัวเอง แน่นอนว่าข้าสามารถให้ของมิติกับท่านได้แล้ว ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดเรื่องนี้พวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ข้าสงสัยว่าคนที่ฆ่าหลิวฉวนเสินคงไม่ได้มีแค่นี้ยังต้องมียอดฝีมือคนอื่นอีก ทั้งสองคนขี่สัตว์อสูรแล้วรีบไปบนเขาเทียนเย่ด้วยความเร็วสูง พวกเราจำเป็นต้องไปถึงด่านเทียนเย่ก่อนฟ้าจะมืดมีแต่ต้องเข้าไปในด่านเทียนเย่ถึงจะสามารถจัดกองกำลังทหารบางส่วนให้ช่วยคุ้มครองพวกเรากลับวังหลวงได้ จางเส้าชูกล่าว พอจางลั่วเฉินและจางเส้าชูจากไปไม่นานก็มีชายชุดดำอีกสองกลุ่มตามมาถึงทางเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วยาม ตรงนี้มีการต่อสู้กันขึ้น หัวหน้าชิงเฟิงกับกองกำลัง20นายล้วนถูกฆ่าตายหมด เรื่องนี้ต้องรีบบอกท่านประมุข ชายชุดดำคนหนึ่งมีรูปร่างผอม ยืนอยู่ริมหน้าผา ปากก็ส่งเสียงคล้ายคนชราออกมา หรือว่าจะมียอดฝีมือของธนาคารเมืองอู่ตามมาถึงที่ประเทศวินหูจวินและช่วยหลิวฉวนเสินไปได้แล้ว ชายชุดดำที่อายุน้อยคนหนึ่งกล่าวขึ้น น่าจะไม่ใช่ยอดฝีมือของธนาคารเมืองอู่ พวกเขาไม่มีทางตามมาได้เร็วขนาดนี้ ชายชราคนนั้นมองไปที่รอยบนพื้นแล้วกล่าวว่า คนที่ช่วยเหลียวฉวนเสินไปน่าจะมีแค่2คน พวกเขาขี่สัตว์ป่าขั้นที่2พวกเจ้าลองมองไปที่รอยบนพื้น รอยนั้นมุ่งหน้าไปที่ด่านเทียนเย่ พวกเขาจะไปด่านเทียนเย่เหรอ น่าจะไม่ผิด ชายชราคนนั้นกล่าวขึ้น รีบตามไป ไม่แน่ว่าอาจจะตามพวกเขาทันระหว่างทางก็ได้ พวกเขาไปด่านเทียนเย่ก็เหมือนเข้าสู่กับดัก ชายชุดดำ2กลุ่มตามไปที่เขาเทียนเย่พร้อมกัน จางลั่วเฉินและจางเซ่าชูล้วนเป็นองค์ชายของประเทศวินวูจวิน พอเข้าไปในด่านเทียนเย่ก็ไปยังจวนหวางทันที จากนั้นจางเซ่าชูก็รีบไปค่ายทหารไปหาทหารม้า 5,000 นายเพื่อมาคุ้มครองจวนไว้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความคิดของจางลั่วเฉิน ต้องรู้ว่าแม้แต่จอมยุทธขั้นสวรรค์ในตำนานยังถูกทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งขนาดไหน ยังไงก็ประมาทไม่ได้ แม่ทัพที่ดูแลรักษาด่านเทียนเย่มีชื่อว่าเฉินอยู่ฉาน ในบรรดาแม่ทัพของประเทศวินวูจวิน นับได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับที่3 มีความซื่อสัตย์ต่ออ๋องวินวูจวินมาก ถึงแม้ว่าแม่ทัพเฉินอยู่ฉานจะยังฝึกฝนไม่ถึงขั้นสวรรค์ แต่ว่ากลับมีอาวุธวิเศษขั้นที่8ทำให้มีกำลังสูสีกับจอมยุทธขั้นสวรรค์ ที่สำคัญก็คือด่านเทียนเย่มีการตั้งค่ายกลขนาดใหญ่ หากเปิดค่ายกลนี้ ถึงจะเป็นจอมยุทธขั้นสวรรค์ก็ต้องถูกค่ายกลนี้ฆ่าตายแน่ จางลั่วเฉินไม่ได้บอกสาเหตุที่กลับมาจวนแก่แม่ทัพเฉินอยู่ฉาน แต่แค่ให้เฉินอยู่ฉานเพิ่มกำลังป้องกันขึ้น คืนนี้ไม่แน่ว่าด่านเทียนเย่จะมีการนองเลือด เฉินอยู่ฉานเป็นคนระมัดระวัง ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ชายเก้ามาก่อนแล้ว ดังนั้นเขาจึงใส่ใจเรื่องนี้มาก เขาคิดว่าเป็นพวกประเทศซื่อฟางตามฆ่าองค์ชายเก้ามา ดังนั้นเขาจึงรีบส่งข่าวไปบอกในวัง หวังว่าอ๋องวินูจวินจะส่งยอดฝีมือมาคุ้มครององค์ชายเก้าและองค์ชายสี่ ขณะเดียวกันที่พักบางที่ในด่านเทียนเย่ก็มีแสงสว่างขึ้น ชายชุดดำที่มีหน้ากากเดินเข้ามาในที่พัก ภายใต้การนำของหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วมาถึงศาลาด้านนอก ชายคนนั้นถอดหน้ากากสีทองออกมา เผยเห็นใบหน้าที่ชราของเขา หากว่าจางลั่วเฉินอยู่ที่นี่จะต้องจำเขาได้แน่นอน เพราะว่าเขาคือผู้ดูแลหอชิงส่วนม่อฮั่นหลิน ฉินหยานั่งอยู่กลางศาลา ด้านหน้าของนางมีกู่เจิ้งวางเอาไว้ มือที่เรียวราวกับหยกของนางขยับแล้วบรรเลงเพลงที่ไพเราะออกมา ม่อฮั่นหลินนั่งอยู่ในศาลานิ่งๆ ไม่ได้รบกวนอารมณ์ของนาง นางบรรเลงเพลงนี้ได้ไพเราะน่าฟังมาก ฉินหยาใช้ผ้าแพรสีขาวเช็ดไปที่นิ้วเบาๆแล้วกล่าวออกมาว่า หลิวฉวนเสินตายแล้วหรือยัง น้ำเสียงของนางเพราะมาก ฟังแล้วให้ความรู้สึกขนลุกขึ้นไปหมด ม่อหลินกล่าวว่า ตอบท่านประมุขเหลียวฉวนเสินถูกคนช่วยไปแล้ว ฉินหยายิ้มแล้วกล่าวว่า ฮึใครที่กล้าขนาดนี้กลับกล้ามาช่วยคนที่พรรคมารไปเย่อยากจะฆ่า ม่อฮาหลินกล่าวว่า หากว่าที่รายงานเป็นจริงเหลียวฉวนเสินน่าจะถูกองค์ชายเก้าและองค์ชายสี่ช่วยเอาไว้ ตอนนี้อยู่ในจวนในด่านเทียนเย่ องค์ชายเก้าคนไหน ฉินหยายกคิ้วขึ้นแสดงท่าทีสนใจออกมา ม่อฮันหลินรู้ว่าท่านประมุขสนใจในตัวของจางลั่วเฉินเลยบอกต่อว่า องค์ชายเก้าจางลั่วเฉิน ท่านหัวหน้าชิงเฟิงกับกองกำลังทั้ง20นายก็ไปเจอกับจางลั่วเฉินและจางเซาชูเข้า จึงได้ถูกฆ่าตายทั้งหมด พอได้ยินว่ายอดฝีมือหนึ่งหน่วยถูกฆ่าตายหมดฉินหยาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่กลับยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าฮ่า ข้าไม่ได้มองจางลั่วเฉินผิดไปเลยจริงๆระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1 ปีกลับมีความสามารถมากถึงขนาดฆ่าจอมยุทธ์ขั้นปฐพีได้แล้วจากข่าวที่ได้รับมาจากสำนักต่อสู้เมืองอู่จางลั่วเฉินไม่เพียงแต่ไปได้เป็นนักเรียนใหม่อันดับหนึ่งเท่านั้นเขายังเป็นอัจฉริยะที่มีพลังสมาธิสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สำนักต่อสู้เมืองอู่ ได้ยินมาว่าลวดสวีที่อยู่ในขั้นเดียวกันกับเขายังไม่ใช่คู่มือของเขาเลย ม่อฮันหลินประหลาดใจมากอย่างแรกคือประหลาดใจในพรสวรรค์ของจางลั่วเฉินอย่างที่สองคือประหลาดใจที่ฉินหยาสนใจในตัวจางลั่วเฉินขนาดนี้ คนคนนี้จะรีบกำจัดทิ้งหรือว่าจะหาทางดึงเขาเข้ามาเป็นพวก ม่อฮันหลินถาม ฉินหยาลุกขึ้นยืนนางยืนด้านข้างศาลามองไปบนท้องฟ้าแล้วกล่าวขึ้นมาว่าเซียนหญิงน้อยสนใจในตัวเขาแล้วส่งข่าวมาหาข้าแล้วว่าให้คุ้มครองชีวิตเขาไว้ ในเมื่อเซียนหญิงน้อยคิดแบบนี้พวกเราก็อย่าได้ไปล่วงเกินเขาเลยดีกว่าอีกอย่างถึงเขาจะกลับไปที่ประเทศวินวูจวินยังไงก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่ดี ม่อฮาหลินครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วกล่าวอีกว่า แล้วพวกเรายังจะฆ่าเหลียวฉวนเสินอีกไหม เหลียวฉวนเสินไปถึงจำยุทธขั้นสวรรค์หากว่าไว้ชีวิตเขาจะต้องเป็นปัญหาในภายหลังแน่ ฉินหยากล่าวว่า ยังไงพวกเราก็แอบทำการซื้อกิจการของธนาคารเมืองอู่ไว้กว่าครึ่งหนึ่งแล้วเศรษฐกิจกว่าครึ่งของประเทศวินวูจวินล้วนถูกพวกเรากำเอาไว้แล้ว ที่เหลือก็ให้คนของเมืองเฮยไปจัดการเถอะ อีกอย่างเฉินยูฉานยังครอบครองไข่มุกฮวนเฟิงอยู่ไม่ใช่คนที่ต่อกรด้วยง่ายๆพวกเราไม่ต้องไปเสี่ยง ม่อฮันหลินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า งั้นพวกเราก็นั่งรอบนภูเขาดูเสือตีกัน หากว่าตลาดเมืองเฮยและด่านเทียนเย่เสียหายหนักทั้งสองฝ่ายก็คงดีที่สุด ณด่านเทียนเย่ จวนหลัก เพื่อช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้กับหลิวฉวนเสิน จางโล่เฉินเลยส่งคนไปซื้อยารักษาส่วนเจียยาดับสี่มาเขาใช้เงินไปถึง600,000 เหรียญเงิน พอกินยาส่วนเจียลงไปบาดแผลบนร่างของหลิวฉวนเสินก็เห็นว่าสมานกันได้ด้วยตาเปล่า บาดแผลสมานกันกระดูกเชื่อมกัน และมีเนื้องอกออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลิวฉวนเสินก็ฟื้นขึ้นแต่ยังคงอ่อนแออยู่มาก แผลด้านนอกสมานกันแต่ภายในยังคงยากที่จะรักษา หลิวฉวนเสินมองไปยังเงาชายหนุ่มที่ยืนอยู่กลางห้องและรู้สึกว่าคุ้นเคย เขาจึงถามอย่างอ่อนแรงว่า ข้าถามเจ้าหน่อยว่าทำไมแซ่หลิวถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ จางลั่วเฉินรีบเดินเข้าไปแล้วถามว่า ท่านประมุขหลิว ในที่สุดท่านก็ฟื้น คนที่ตามฆ่าท่านเป็นใครกันแน่ พอเห็นว่าคนที่ช่วยตนเองก็คือจางลั่วเฉิน หลิวฉุนเสินก็แสดงสีหน้ายิ้มไม่ออกหัวเราะไม่ได้ออกมาทันทีพลางถอนหายใจแล้วกล่าวว่า
ที่แท้เป็นองค์ชายเก้า คิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเพิ่งจะผ่านไปแค่ไม่กี่เดือน ข้ากลับไปนี่ชีวิตท่านซะแล้ว
หลิวฉุนเสินแสดงท่าทีเหนื่อยอ่อนออกมา แต่ว่ายังไงเขาก็เป็นถึงจอมยุทธขั้นสวรรค์ในตำนาน การฝึกฝนลึกล้ำ ถึงแม้จะบาดเจ็บหนัก แต่เขากลับเดินลงมาจากเตียง เขาก็จรลมปราณไปทั่วร่างหนึ่งครั้ง สติของเขาก็แจ่มใสขึ้นมามาก พลังแข็งแกร่งสายหนึ่งที่แผ่ออกมาจากร่างของเขา จนเหมือนจะทำให้ห้องนี้มีขนาดเล็กลง หลิวฉุนเสินถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวว่า
กิจการของธนาคารเมืองอู่ในประเทศวิวจวินแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว สมาชิกที่สำคัญกว่าหมื่นนายของธนาคารเมืองอู่ถูกฆ่า กิจการร้านกว่า 3,800 ล้านก็ถูกยึด เหมือง ตลาด ธนาคารล้วนถูกแย่งไปหมดแล้ว ความเสียหายหนักมาก ธนาคารเมืองอู่เสียการควบคุมเศรษฐกิจของประเทศวินจวินไปแล้ว ตั้งแต่ที่ตั้งมากว่า100 ปี หายไปภายในคืนเดียว ข้าทำผิดพลาดไปมาก
แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่ 136 ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ